โอ้โห ไม่มีใครดูเราสักคนเลย ทุกคนดูดิ ไม่มีคนดูเราเลยอะ่ะ ก็เราร้องเดี่ยวก็เลยไม่มีคนมาดู เอาตรงๆมันไม่น่าสนใจเลย ไหนลองดูในโทรศัพท์สิ มีคนบอกว่าถ้าทำเป็นวงเนี่ยคนดูน่าจะเยอะกว่านะทุกคน เอาล่ะ มันน่าสนใจขนาดนี้ก็ต้องลองเนาะไหมทุกคน ไปลองกันเลย อันดับแรกต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นชุดอะไรดี อันนี้ละกันนะ ตอนนี้เปลี่ยนสีชุดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปตามรุ่นพี่กัน รุ่นพี่คะสนใจไปทำวงดนตรีด้วยกันไหมคะ โอเค น่าสนใจ งั้นเราไปกันเถอะ นี่ชวนง่ายๆแบบนี้เลยนะ ไปกันค่ะทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะคะ พอดีถ่ายอยู่นอกบ้านนะคะ อัดเสียงนอกบ้านนะ เสียงก็เลยดังนิดนึง มีเสียงนกเสียงอะไรด้วยนะ วันนี้จะมาทำมินิคอนเสิร์ตกัน นี่เลยสถานที่ที่เราจะทำนี่วางพ็อปวางอะไรไปหมดแล้วนะคะ มาค่ะรุ่นพี่มาดูเลย อันนี้เป็นกองชุดนะ รุ่นพี่น่าจะตีกองเป็นอยู่แล้วนะคะ รุ่นพี่ลองดูนะคะ โห มันพอเหมาะมือฉันเลยนี่ ตีเลย ตีให้มันไปเลยนะทุกคน นี่ทุกคนเป็นไง แต่ว่ามันยังมีอีกประมาณตำแหน่งหนึ่งที่มันยังว่างอยู่ก็คือมือคีย์บอร์ดนั่นเองนะทุกคน มือคีย์บอร์ดใครจะมาทำนะ ต้องรอดู เอาล่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน วันนี้จะมาเปิดหมวกร้องเพลงก็คือมีตู้ใส่ตังพร้อมนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มร้องเพลงกันเลยนะคะ อุ้ยทุกคนตอนนี้ร้องเพลงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนเป็นไง ดูได้เลย แต่ทำไมไม่ค่อยได้ยินเสียงกรี๊ดของคนดูเลยนะทุกคน หรือว่าคนดูจะไม่ชอบ ไหนลองดูซิ โอ้โห มาตั้งเยอะ มากันแค่5คนเนี่ย มาเยอะมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห 5คน มีคนยืนนิ่งอยู่3คนนะคะเนี่ย สงสัยจะไม่มันนะทุกคน ทำยังไงดีล่ะ ดนตรีไม่มันแบบนี้ โอ้ยทุกคนไม่อยากทำแล้วว่าคนดูน้อยมาก วางกีตาร์ลงเลย หยุดร้องก่อนนะคะ นี่เราจะลบกองชุดออกไปให้หมดเลยนะคะ ลบคนไปด้วยนะคะ เดี๋ยวนี่เธอเป็นอะไรเนี่ย ลบกองชุดทำไม มือคีย์บอร์ดก็ลบนะคะ ทุกคน นี่ลบให้หมดเลยนะคะ แล้วก็กีตาร์กับไมค์นะคะ ลบไปให้หมด เรามีไอเดียใหม่แล้วค่ะทุกคน ไอเดียใหม่ของเราก็คือการเต้นนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นการคัดคนหน้าตาดีให้มาเต้นนะคะ ทุกคน เอาพร้อมกันนะคะ เป็นไงล่ะคนดูมาเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากนะคะ สงสัยจะชอบสาวๆให้เต้นกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นไงคะ พอจะลงประกวดเต้นได้ไหมคะทุกคน เต้นเปิดหมวกละหนึ่งนะคะ อุ้ยมีแต่คนชอบอะ มีแต่คนสนุกสนานนะคะ สงสัยการเต้นเราเนี่ยจะลายเต้นดีหรือเปล่านะ คนเลยชอบ นี่เลยทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ กับการเต้นครั้งนี้นะคะ มาค่ะทุกคน เราจะมาเปิดเพลงไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 เปิดเลยค่ะ
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้กราฟตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ๊าบๆแล้วพี่จะยังไงดี ครับถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ้า
ประเด็นคือยายโรดี้จะไปตามฉันที่บ้านทำไมในเมื่อเธอก็ไม่ต้องการฉันทุกคนดูดิโอ้แค่นี้คนดูก็เยอะแล้วว่ะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับกับคลิปนี้นะทุกคนถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ